เช็คด่วนเช็คด่วนอาการเตือนฮีทสโตรกหรือลมแดด ตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ บางวันถึง สี่สิบ องศาเลย และโรคที่จะมากับอากาศร้อนแบบนี้นั่นก็คือลมแดด ซึ่งลมแดดนี้นะคะ เป็นภาวะวิกฤตของร่างกายเราที่ร่างกายเราไม่สามารถระบายความร้อนออกจากตัวได้ทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นสูงขึ้น ถ้าเกิดว่าสูงติดต่อกันมากกว่า สอง ชั่วโมง อาจจะทำให้เกิดเสียชีวิตได้เลย แล้วมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างที่เราต้องเฝ้าระวังอันแรกเลยก็คืออุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นมากๆนะคะ อาจจะมากกว่า สี่สิบ องศาค่ะสองค่ะ ผิวหนังแห้งแล้วก็รู้สึกว่ามันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ที่สำคัญคือไม่มีเหงื่อออกค่ะ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะ คนที่จะเป็นลมแดดจะไม่มีเหงื่อขามค่ะ ความดันโลหิตลดลงนะสี่ชีพจรเร็ว มีใจสั่นค่ะ ชีพจรเร็วอาจจะมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ และห้าค่ะ กระหายน้ำมากเลยหิวน้ำตลอดเวลานะคะ ข้อหก วิงเวียนศีรษะหน้ามืดค่ะ เจ็ด คลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียไม่มีแรง และข้อแปดนี้สำคัญมากเลย อาการวิกฤตแล้วนั่นก็คือชักกระตุกเกร็งและอาจจะหมดสติได้ค่ะ ขั้นตอนในการดูแลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลถ้าเราพบเห็นคนที่เป็นลมแดดนะคะทำอย่างนี้เลยค่ะ หนึ่งเลยค่ะ พาตัวเขาเข้ามาอยู่ในร่มนะคะ อย่าให้โดนแดดค่ะ สองค่ะ นอนราบยกเท้าสูงเพื่อให้เลือดไหลเวียนไปสู่สมองได้มากขึ้นค่ะ สามนะคะ คลายเสื้อผ้าออกให้หลวมมากที่สุดนะคะ ปลดกระดุมเข็มขัดให้คลายลงเพื่อให้ร่างกายระบายความร้อนได้มากขึ้นค่ะ สี่ค่ะ เช็ดตัวด้วยผ้าเย็นหรือประคบด้วยน้ำแข็งนะคะ โดยเฉพาะจุดบริเวณลำคอ รักแร้ ข้อพับ ขาหนีบ หน้าผากค่ะ และเวลาเช็ดให้เช็ดเข้าสู่หัวใจอย่างนี้นะคะ จะช่วยระบายความร้อนได้อย่างดีค่ะ ห้านะคะ ถ้าเขายังไม่หมดสติให้ดื่มน้ำมากๆ โดยเฉพาะน้ำเปล่าค่ะ รีบโทร หนึ่งหกหกเก้า และนำส่งโรงพยาบาลเลยนะ กลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดลมแดดหรือฮีทสโตรกได้ง่ายๆก็คือ หนึ่ง ค่ะ เด็กหรือผู้สูงอายุนะคะสองค่ะ กลุ่มคนที่มีโรคเรื้อรังหรือโรคประจำตัว เช่นหัวใจ ความดันเบาหวานเป็นต้นค่ะ ส่วนข้อสามคือคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรือคนที่อ้วน คนที่พักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นฮีทสโตรกได้ด้วยนะคะ และคนที่มีกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นออกกำลังกายกลางแจ้ง เป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นเกษตรกร คนที่ทำงานอยู่กลางแจ้งนานๆ ก็มีโอกาสที่จะเป็นฮีทสโตรกหรือลมแดดได้ค่ะ เป็นโรคนี้อันตรายถึงตับวายไตวายหรือสมองพังได้นะคะ และอาจเสียชีวิตได้ด้วยค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะ เวลาที่จะไปออกแดด อย่าลืมหมวกหรือร่มนะคะ และดื่มน้ำบ่อยๆค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ